ผมเป็นภรรยาของสามีแห่งชาติตอน 56 เมืองเอสตะวันตกนวันซินจึงส่วนเพราะ2วันก่อนแช่น้ำทะเลสาบถ่ายหนังบวกกับช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดรุนแรงหยางอันอวีก็เลยโชคร้ายได้รับเชื้อเข้าไปตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องเล็กจึงปิดบังเรื่องนี้ไว้ต่อมาถูกถังกัวจับได้ทว่าหยางอันอวีกลัวว่าอี้เฉินเหยียนกับหยางเจวี่พี่ชายจะเป็นห่วงจึงไม่ให้ถังกัวพูดและไม่ยอมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลฉีเซนและถังกัวไม่วางใจเชิญหมอมาตรวจหมอยืนยันว่าไม่ได้เป็นอะไรมากให้หยางอันอวีกินยาและพักผ่อนสัก2วันวันนี้ถึงเวลาหมอมาดูอาการแล้วหยางอันอวีนอนอยู่บนเตียงอกอดหมอนข้างขนาดเท่าตัวอี้เฉินเหยียนไว้ดูเหมือนว่ากำลังหลับอยู่ไม่ยอมลืมตาขึ้นมาเห็นแบบนี้แล้วหมอจึงไม่ส่งเสียงรบกวนเดินเข้าไปอย่างเงียบๆตรวจชีพจรและวัดไข้แล้วจู่ๆก็โน้มตัวลงขโมยจูบหยางอันอวีถึงได้ลืมตาขึ้นด้วยแววตาวูบไหวที่แท้ก็แกล้งหลับนี้เองหมออี้เฉินเหยียนเกาจมูกหยางอันอวีเบาๆเฉินเหยียนคุณปลอมเป็นหมอทำไมน่าหยางอันอวีถามจมูกของเขาเป็นสีแดงระเรื่อเสียงเปลี่ยนไปเพราะพิษไข้แต่เทียบกับก่อนหน้านี้สภาพจิตใจดีขึ้นเยอะแล้วนายรู้ว่าเป็นฉันเหรออี้เฉินเหยียนพูดไปก็ช่วยประคองให้เขาลุกขึ้นหยางอันอวีเลิกคิ้วพูดอย่างเหนือชั้นแน่นอนผมไม่ได้โง่นะคนธรรมดาแต่อ้างผมไม่ได้หรอกอี้เฉินเหยียนเพียงแต่ยิ้มไม่ได้พูดอะไรได้ยินแบบนี้แล้วเหมือนอีกฝ่ายจะรักเขามากทำไมจู่ๆถึงไม่สบายล่ะเพราะถ่ายหนังจริงๆหรือว่าเพระอย่างอื่นแววตาอี้เฉินเหยียนก็เข้มขึ้นคำพูดแฝงความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นหยางอันอวีเองก็เข้าใจในกองถ่ายมิสมีทั้งเซียวอยู่อี้เฉินเหยียนกลัวว่าทั้งเชียวจะทำร้ายเขาแต่หยางอันอวีส่ายหน้าเฉินเหยียนไม่มีอะไรหรอกผมไม่ดูแลตัวเองคงทุ่มเทถ่ายหนังมากเอ กินไปนายรักงานขนาดนี้เลยเหรอฮ่าฮ่าใช่แล้วคุณเป็นไอดอลของผมผมเรียนรู้มาจากคุณไงล่ะอี้เฉินเหยียนหัวเราะออกมาอย่างจนใจเดี๋ยวนี้หยางอันอวีกะล่อนขึ้นมากจริงๆในเนี่ยนะปากหวานขนาดนี้ไม่เลี่ยนบ้างหรือไงไม่เลี่ยนอยู่แล้ว หยางอันอวีพูดอย่างไม่ลังเลพลางมองอี้เฉินเหยียนด้วยความหลงไหลคำพูดหวานๆบางคำฟังแล้วจักจี้ไปบ้างก็ไม่เป็นไรยังไงในโลกนี้ผมก็พูดกับคุณแค่คนเดียวอี้เฉินเหยียนรู้สึกอุ่นวาบในใจเขาไม่รู้ว่าจะตอบหยางอันอวียังไงจึงขยับเข้าไปจูบอีกฝ่ายหนึ่งครั้งทั้งสองบทริมฝีปากแลกลิ้นแนบชิดก่อนที่หยางอันอวีจะดันอี้เฉินเหยียนออกอื้อชะเฉินเหยียนผมไม่สบายเดี๋ยวก็ติดเอาหรอกดวงตาเขาใสแจ๋วราวกับดวงตาหมาน้อยทำให้อี้เฉินเหยียนรู้สึกคันยิบอยู่ในใจไม่เป็นไรใครให้นายป่วยแล้วปากหวานขนาดนี้ล่ะลมหายใจร้อนเผารถใบหน้าอีกฝ่ายจูบนี้ไม่ได้เร่าร้อนเป็นพิเศษกลับอ่อนโยนและลึกซึ้งต่างไปจากทุกครั้งอี้เฉินเหยียนสอดปลายลิ้นเข้าไปในโพรงปากอุ่นเกาะเกี่ยวดูดดื่มราวกับเป็นพลังปลอบใจทำให้หยางอันอวีทั้งร้อนทั้งหวานความรู้สึกที่ เป็นสุขเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆการจูบจบสิ้นลงวันนี้ราชาแห่งวงการภาพยนตร์ที่แสดงเป็นหมอพอใจมากเขาประคองหยางอันอวีลอนอาการป่วยยังไม่ดีนายนอนต่ออีกหน่อยเถอะยิ้มหยางอันอวีพยักหน้ายื่นมือจะไปหยิบหมอนข้างขนาดเท่าคนที่อยู่บนเตียงแต่กลับถูกอี้เฉินเหยียนห้ามไว้มองด้านบนที่พริ้นรูปตัวเขาเองเป็นหมอนข้างขนาดเท่าคนที่หยางอันอวีสั่งทำพิเศษอี้เฉินเหยียนจะหัวเราะก็หัวเราะไม่ได้ร้องให้ก็ไม่ออกเขาวางหมอนไว้อีกด้านก่อนที่ตัวเองจะล้มตัวลงนอนข้างๆหยางอันอวีเสี่ยวอวีไม่ต้องกอดของนั่นนอนแล้ว ว่าฉันอยู่ตรงหน้านายแล้วจบคำแล้วอี้เฉินเหยียนก็กระพริบตาปริบฮือๆยากมากที่ภูเขาน้ำแข็งอย่างราชาแห่งวงการภาพยนตร์จะหว่านเสน่ห์หยางอันอวีทนรับการยั่วยวนไม่ไหวพุ่งตัวเข้ากอดอี้เฉินเหยียนไว้แน่นเพราะแบบนั้นราชาแห่งวงการภาพยนตร์อี้จึงยอมเป็นหมอนข้างนอนเป็นเพื่อนแต่โดยดีช่วงเย็นขณะที่ฉีเซนและถังกัวกลับมา ก็เห็นสองหนุ่มเสื้อผ้ายับยุ่งลำตัวแนบชิดกันกำลังหลับฝันหวานกันอยู่ถังกัวรู้สึกใจเต้นขึ้นมา ตอนแรกอี้เฉินเหยียนบอกแค่ว่าจะมาดูคุณชายสักหน่อยแล้วก็จะกลับเขาและพี่นี่ให้เวลาทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันเต็มที่ทำไมกลางวันแสกๆคุณชายก็ยังป่วยอยู่สองคนถึงมานอนแบบนี้พี่ฉีนึกไม่ถึงว่าคุณอี้จะยังไม่กลับไปพวกเราหลบไปก่อนดีกว่าเขาพูดด้วยท่าทางกระอักกระอ่วนอิ่มแต่ว่าก่อนอื่นติดต่อลี่เย่หน่อยบอกเขาว่าคืนนี้อี้เฉินเหยียนค้างที่นี่พี่ฉีฉลาดมากถังกัวตาเป็นประกายฉีเซนวันต่อมาหยางอันอวีไข้ลดลงร่างกายก็เกือบจะหายดีมีไออุ่นจากความรักย่อมไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วเฉินเหยียน วันนี้พักอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ผมก็ต้องรีบกลับกองไปถ่ายหนังต่อแล้วแม้ว่าอี้เฉินเหยียนจะทนเห็นหยางอันอวีลำบากแบบนี้ไม่ได้แต่ก็เข้าใจและเคารพเขาพยักหน้าลงอืมจำไว้ว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีถ้าป่วยอีกฉันจะคุณจะทำไมจะสั่งสอนนายบนเตียง ราชาแห่งวงการภาพยนตร์ยิ้มอบอุ่นหยางอันอวีเริ่มเปิดโหมดชาติแล้ว น่ากลัวจริงๆจู่ๆหยางอันอวีก็รู้สึกปวดหัวจนต้องยกมือนวดขมับเสี่ยวอวีเป็นอะไรไปอี้เฉินเหยียนหน้าถอดสีเข้ามาช่วยนวดขมับให้ปวดหัวอีกแล้วเหรอก่อนหน้านี้ไม่นานจู่ๆหยางอันอวีก็เป็นลมหมดสติจนต้องนอนโรงพยาบาลตอนนั้นก็มีอาการปวดหัวซ้ำๆเขาคิดว่าหยางออันอวีผ่านการรักษาและหายเป็นปกติแล้วไม่คิดว่าวันนี้จะหยางอันอวีส่ายหน้าพยายามยิ้มปิดบังไม่เป็นไรเป็นไรเฉินเหยียนคุณไม่ต้องตกใจไปอาการปวดหัวเมื่อครู่เตือนอะไรบางอย่างเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเงียบขรึมและจริงจังจริงสิเฉินเหยียนที่จริงผ่ะ มออยากจะถามมาตลอดเห็นเขาลังเลอย่างนี้อี้เฉินเหยียนรู้สึกกังวลใจนายจะถามอะไรคำถามนี้ผมเคยถามคุณที่โรงแรมในเมืองสองตอนที่พวกเราถ่ายเรื่องจารึกไว้ในใจด้วยกันไปแล้วอี้เฉินเหยียนชักรู้สึกกังวลมากกว่าเดิมเฉินเหยียนคุณก็รู้ว่าผมนึกความทรงจำก่อนนออุบัติเหตุรถชนไม่ออกแต่ในใจผมก็รู้อยู่รางๆตอนแรกคุณรับปากจะแต่งงานกับผมนอกจากใบหน้าผมแล้วต้องมีเหตุผลอื่นด้วยสินะบอกผมได้ไหม
พูดจบหยางอันอวีก็มองมาที่อี้เฉินเหยียนอย่างมุ่งมั่นอี้เฉินเหยียนนิ่งเงียบผ่านมานานขนาดนี้แล้วหยางอันอวีก็ยังถามขึ้นมาอีกครั้งก่อนหน้านี้เขาหลีกเลี่ยงและลืมเลือนจิตใต้สำนึกไปแต่ตอนนี้การประวดหัวแต่ละครั้งได้เตือนความทรงจำหยางอันอวีเขาต้องเผชิญหน้าทั้งหมดนี้และคลายปมในใจของตัวเอง ให้ได้ต่างกับหยางอันอวีที่ชัดเจนไม่มีความลับแม้แต่น้อยแววตาเป็นประกายมองทะลุปรุโปร่งแต่แววตาอี้เฉินเหยียนกลับลึกลับและเงียบขรึมเป็นดวงตาที่ไม่สามารถอ่านได้งานแต่งไม่มีความรู้สึกอะไรตั้งแต่แรกหยางอันอ วีพูดช้าๆผมบังคับคุณเหรือเป็นความผิดผมเหรือเจ้าของร่างเดิมใช้วิธีอะไรบางอย่างบังคับให้อี้เฉินเหยียนต้องแต่งงานด้วยงั้นเหรือนายคิดว่าเป็นความผิดของฉันก็ได้หลังจากเงียบไปนานอี้เฉินเหยียนก็พูดประโยคนี้เพียงประโยคเดียวเบาๆเริ่มต้นเป็นความผิดใครตอนนี้ก็ยังพูดได้ยากหยางอันอวีใจสั่นทั้งที่ตบมือข้างเดียวไม่ดังบางทีทั้งสองฝ่ายยออาจจะเคยทำอะไรผิดมาแต่เขากลับรับผิดไว้เพียงคนเดียวเห็นสีหน้าอี้เฉินเหยียนแบบนี้หยางอันอวีก็ทนไม่ไหวเดินเข้าไปกอดอี้เขาไว้เฉินเหยียนขอโทษนะผมไม่น่าถามเลย อี้เฉินเหยียนไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไรคำตอบนี้หยางอันอวีมั่นใจว่าตัวเองใกล้จะนึกออกทั้งหมดแล้ววันนี้หยางอันอวีกลับกองถ่ายมิส เขาอาศัยช่วงเวลาพักกองถืออาหารว่างหิ้วเก้าอี้เลิก 3-4 ตัวมาหาทั้งเซียว ทำให้ทั้งเชียวและอู่เช่าผู้จัดการส่วนตัวตกใจมากทั้งเซียววันนั้นขอบคุณนัก หยางอันอวีวางของกินลงตอนที่เขาถ่ายทำอยู่ในทะเลสาบแล้วสำลักน้ำ ยังดีที่ทั้งเซียวเห็นความผิดปกตินี้เป็นคนแรกจึงดึงเขาขึ้นมาจากน้ำหยางอันอวีเป็นคนแยกแยะได้แม้ว่าเขาจะไม่ชอบทั้งเชียวที่จิตใจยากแท้อย่างถึงแต่วันนั้นทั้งเซียวช่วยเขาไว้เขาจำได้ขึ้นใจเสี่ยวอวีนายปลอดภัยก็ดีแล้ว ทั้งเชียวฟังแล้วก็ยิ้มรอยยิ้มนี้ดูเป็นธรรมชาติมากขณะเดียวกันเขาก็โบกมือให้อู่เช่าที่อยู่ข้างๆออกไปก่อนทั้งเฉียวช่วงนี้นายทำตัวดีขึ้นเยอะ เลยหวังว่านายจะทำตัวดีจริงๆอย่าเล่นตุกติกกลับหลังอีกก็แล้วกัน พอไม่มีคนอยู่ข้างๆหยางอันอวีจึงพูดไปตรงๆนายคิดว่าฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ทั้งเฉียวเม้มปากยิ้มหยัน วงการนี้ทุกคนต่างก็มีไหวพริบและเทคนิคกันทั้งนั้นที่นี่ไม่มีคนติมาแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนต่างชิงดีชิงเด่นกันของสำคัญอะไรก็ละทิ้งได้ทั้งนั้นหยางอันอวีฟังแล้วก็ส่ายหน้าทั้งเซียวนายคิดลบเกินไปฉันว่านายพูดถูกแค่ครึ่งเดียว นายต้องเชื่อนั่นเพราะนายไม่เคยเจอมาก่อน ทั้งเชียวตัดบทพูดเสียงเยือกเย็นหยางอันอวี ความจริงแล้ววิธีโหดเหี้ยมแบบนี้ฉันเทียบรุ่นพี่อี้ไม่ติดเลยหยางอันอวีตกใจบีบมือตัวเองแน่น ทั้งเชียวเฉินเหยียนอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเขาอาจจะเคยทำอะไรไว้แต่ฉันเชื่อใจเขาต่อให้มีความผิดฉันก็จะช่วยเขาค่อยๆแก้ไขกันไปเพราะอี้เฉินเหยียนคู่ควรเขาดีที่สุดในใจฉันพูดจบหยางอันอวีก็เดินจากไปทิ้งให้ทั้งเชียวสับสนอยู่ข้างหลังกลางเดือนมีนาคมหยางอันอวีไปถ่ายหนังที่เมืองเอ็กกับทีมงานเขาไปถึงที่นั่นได้ไม่กี่วันฉินนั่วซีก็ปล่อยอัลบั้มใหม่ With You ออกมาจากนั้นเจ้าตัวก็เดินทางมาที่เมือง มอเอ็กเพลงจากอัลบั้มใหม่ของฉินนั่วชีติดอันดับชาร์ตเพลงใหญ่ๆอย่างรวดเร็วมองทุกอัลบั้มไหลหลังอันดับแรกก็เหมือนจะเป็นเพลงของเขาด้วย เหมือนกันนะล่ะบรรดาแฟนคลับก็ช่วยกันโหวต ให้เขาอย่างสุดชีวิตครั้งนี้ MV เพลงหลัก ในอัลบั้มของเขาทะลุไปหลายชาร์ตดูท่าทางแล้วนี่คงเป็นปีทองของรายการเพลงและเวทีต่างๆฉินนั่วซีจะต้องได้รางวัลไม่น้อยแน่นอนค่ำวันนี้หยางอันอวีและฉินนั่วซีกำลังปรึกษาเรื่องงานแฟนมีตติ้งกันอยู่นิ้วซีเดียว นายเตรียมการเสร็จแล้วฉันก็จะลางานต่อให้มีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงฉันก็จะไป งั้นฉันรอนายมาด้วยกัน ฮ่าฮ่านิ้วซีนายพูดแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองดังมากราวกับเทพบุตรแห่งชาติยังไงอย่างนั้นเลยหยางอันอวี น่ารู้สึกภูมิใจขึ้นมา เอาละรีบทำให้เป็นจริงเถอะนายเข้าใกล้คำว่าเทพบุตรแล้ว แต่ว่าราชาแห่งวงการภาพยนตร์อี้ของนายน่าสิที่เป็นเทพบุตรตัวจริง ได้ยินฉินนั่วชีพูดถึงอี้เฉินเหยียนหยางอันอวีก็เสียงเข้มขึ้นมาทันที นั่วซีฉันจะบอกให้นะที่จริงแล้วเฉินเหยียนน่าแอ๊บใสแถมยังซาดิสอีกด้วยนะ หาฉินนั่วชีหัวเราะเสี่ยวอวีนายว่าเขาแบบนี้จะดีเหรอ ฉันไม่ได้ว่าเขานะยังไงซะเฉินเหยียนจะเป็นยังไงฉันก็ชอบทั้งนั้น ชอบแม้กระทั่งข้อเสียของเขาด้วยฉินนั่วซีถึงกับสำลักคราวนี้ไม่มีแรงจะแขวะแล้ว แม้ตอนแรกเขาจะดูเซ่อเซ่อซ่าซ่าแต่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่จริงใจมากสรุปแล้ว ก็คืออีก2 วันเจอกันนะโนซีหยางอันอวีย้ำอีกเป็นครั้งสุดท้าย ได้ใครจะไปรู้ว่าเช้าตรู่วันต่อมาอินเทอร์เน็ต จะปล่อยข่าวฉาวของฉินนั่วซีเปิดโปงความลับที่ไม่ต้องการให้ใครรู้ออกมา